แล้วก็นี่เลยค่ะ rank con เล่นลิง roam oh my god
ไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวไป
แล้วก็ rank ไทยตามสไตล์ค่ะ roam เราเป็นตัวล้วง carry เราเป็นตัวขาตาย
นี่ไอ้ที่นี่ก็ฟาร์มแรงอยู่นะฝั่งนู้นก็โดนซิลกูมีขนตูดขึ้นอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry999 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ซินดี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมาประกาศให้เพื่อนๆได้ทราบกัน ใครรีบดูเกมพากย์นะคะ รบกวนกอไปช่วงประมาณกลางๆคลิปได้เลยค่ะสืบเนื่องจากว่าเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะคะซินดี้ได้อัพคลิป solo rank แบบ 50 นาทีนะคะ ผลตอบรับคือดีมาก มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ อยากให้ซินดี้ทำคลิปยาวๆเต็มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซินดี้ก็เลยบอกว่าถ้าคลิปยาวๆเนี่ยมัน 100,000 วิวอ่ะเดี๋ยวซินดี้จะกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมัน 100,000 วิวแล้วแกเย่แต่ข่าวร้ายก็คือฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ rank ไทย ROV ในช่วงนี้นะคะ สังเกตมาสักพักนึงแล้วแก ขออนุญาตเลยนะคะแบบขอพูดได้ไหมพี่จี้ฉันกด solo rank ไปช่วงเนี้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แบบแพ้ยับเยินแพ้มากแบบแพ้แบบ นี่ rank con เหรอ ปกติแล้วอ่ะใครดูช่องซินดี้ก็จะรู้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเกมแพ้เกมชนะซินดี้ก็ลงใช่ปะแต่ไอที่ซินดี้เจออ่ะมันเป็นแพ้แบบ ต้องพากอะไรอะคะคุณน้าแอบบอกไว้เลยว่าเวลาที่ซินดี้เล่นเกมแพ้แล้วตัดมาลงอะซินดี้จะใช้ energy เยอะกว่าเกมชนะเยอะมาก การที่จะพากหามุกคิดมุกคิดคอนเทนต์ในเกมนั้นๆออกมา เพื่อให้งัดบรรยากาศงัดสถานการณ์ในเกมนั้นนะออกมาให้ดูสนุกมากที่สุดแล้วเนี่ยดู <laughs> ตั้งแต่ซินดี้มากด solo rank เนี่ยเกม kahlii อะมันแบบ1นาทีโดนจบบ้านแล้วเงี้ยถ้าอันไหนที่เป็นเกมแพ้แต่ดูไม่ได้คอนเทนต์ดูไม่ฮาดูไม่ได้สาระอะไรเลยอะซินดี้ก็ขออนุญาตข้ามดีกว่าค่ะขนาดตัวซินดี้เองอะยังรู้สึกไม่ enjoy กับมันเลยอะแล้วคนดูจะรู้สึก enjoy กับมันด้วยจริงๆหรอ มันใช้เวลานานมากกว่าจะหาเกมดีๆสัก 2-3 เกมมาลงใน 1 คลิปอะ solo rank อะโอ้โห แล้วเดี๋ยวมีคลิป 1 ชั่วโมงต้องทำอีกซินดี้ก็เลยว่าจะอนุญาตพักเบรกคอนเทนต์ solo rank ละกันนะคะ ช่วงนี้ใช้คำว่าพักเบรกนะคะก็คือไม่ได้เลิกเล่น ROV เนาะเดี๋ยวจะกลับมาทำคอนเทนต์อื่นๆ อย่างเช่นรีวิวสกินใหม่ๆใน ROV เล่นกับ member หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆ อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่ solo rank อะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันคือมันไม่ได้ทำให้ซินดี้ปวดจิตปวดตับอะไรอย่างงี้หรอกกับการที่เจออะไรใน solo rank อะเนาะแต่ว่ามันใช้เวลานานมากกว่าซินดี้จะได้ผลงานมาลงอะซึ่งซินดี้ก็เลยมองว่าเอาเวลาของซินดี้ไปทำคอนเทนต์อื่นกับเกมอื่น หรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนดีไหมใช่ก็เดี๋ยวไว้รอสถานการณ์ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาทำคอนเทนต์ solo rank อีกแน่นอน ก็ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆในช่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HOK ตอนนี้กำลัง enjoy มาก คลิปในสต็อกเนี่ยฉ่ำเดี๋ยวรอทยอยตัดลงเรื่อยๆนะคะ ก็เอาวีคอนเทนต์อื่นๆยังคงมีอยู่นะคะก็คือไม่ได้เลิกทำในคลิปนี้นะคะซินดี้จะเอา 3 เกมที่ซินดี้ไป solo rank มาให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่ามันขมุกขมัวมากแค่ไหน ขอบอกกับทุกคนไว้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะว่าซินดี้พยายามเต็มที่ที่สุดแล้วที่จะทำให้คลิปนี้มันสนุก และอยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ด้วยการกดไลค์คอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะอ่ะ ไปลุยกันเลยในเกมแรก let's go ในเกมนี้นะคะ เนื่องจากว่า fennik เนี่ยเขาเพิ่งปรับใหม่มา ขออนุญาตโหนกระแสนะคะ อยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าน้องเนี่ยจะเก่งมากแค่ไหนกันเชียว หลังจากเป็นตัวที่ถูกลืมนะคะ หลายๆ คนบอกว่าตัวน้องน่ะมันไม่เก่ง เดี๋ยวเอาเกมง่ายๆ สบายๆ ไปดูกันก่อนนะทุกคนซินดี้ยังไม่อยากให้คนดูปวดจิตปวดตับตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวให้ดูความนี่ rank คนเหรอคะเนี่ย ไปลุยกันเลย rank ไทยบรรลัยจิต let's go เออว่าแต่ขอขายของก่อนได้ปะ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณ 2 ทุกการเติม 100 บาท รับเงินคืน 2 บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง 25%ต่อการซื้อ เช่น เติมเกม 1,000 บาท ลดทันที 250 บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันทีต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค ได้ขายของเสร็จก็สบายใจแล้ว <laughs> ตอนนี้ยืนชนเลนกับไฮยาเตะนะคะเนื่องจากว่าน้อง fennik เนี่ยเขาเพิ่งปรับเปลี่ยนอะไรกันมาได้สักพักนึงแล้ว ซึ่งอีซินดี้มันเพิ่งมาเล่นไง ช่องอื่นเขาคงทำคลิปสอนเล่นแนะนำการออกของอะไรอย่างเงี้ยกันไปหมดแล้วดังนั้นวันนี้คลิปนี้ซินดี้จะพากย์ช่ำๆอย่างเดียวเลยละกันนะคะ เธอคือฉันยืนชนเลนกับไฮยาเตะซึ่งมียีน่า roam จริงๆก็ไม่ค่อยเอะอะกับยีน่า roam หรอกนะคะ rank สูงก็เห็นเล่นกันอยู่แต่ว่าแร็กดึงยีน่ามาได้ใช่ปะแต่ว่ายีน่าเหมือนโลกหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ skill มั่วไปหมดแถม flick หนีออกไปแล้วก็ไม่รอดไงหนังกระติกมาหนึ่งตัวก็เลยได้ first blood ไปอย่างสวยงาม แต่มันไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะความที่ว่าพี่อ้วนน้ำอารมณ์ของเราก็ดึงไม่หยุดนะคะ ดึงได้ยีน่ามาค่ะ ยังไงคะตัวระเบิด พี่แกรกของเราก็ดึงอยู่ดึงต่อดึงตลอดไปนะคะ ได้ไฮยาเตะมาค่ะโอเคค่ะไม่รอดแต่ว่าเพนมาปิดข้างหลังค่ะซินดี้ถอยไปไม่ได้ก็เลยว่าจะงัดกับคิกซี่ไปเลยละกันเนาะคิกซี่ถึงกับต้อง flick หนีซินดี้ก็วิ่งฉีกออกไป ด้วยความที่ว่าแวนการ์ดเข้าป้อมนะคะแถมไฮยาเตะก็มาเล่นสูงขนาดนี้แสดงว่ามีเพื่อนรอเล่นแน่นอนค่ะ แล้วยีน่าก็หลุดพุ่มนะคะเออยังไงดีล่ะไม่เล่นเอาเพนมาอีกเอากิ้งค่ะ เป็นอมตะฟึบปากระดิ่งกุ้งกิ้งไปนะคะ เพนถึงกับเดินออกมาไม่ได้ก็เลยโดนป้อมตีแบบ อะไรวะ แล้วช็อตเนี้ยคือยีน่านางเห็นแกร็กไงก็เลยจะเข้าไปซัดกับแกร็กนะคะ แล้วซินดี้ก็กระโดดออกมาแล้วก็ยิงฟรีอีสปอร์ตตรงนี้ไป ยิงหนังกระติกใส่หัวอีกหนึ่งทีนะคะ ลงไปคุยกับรากมะม่วง แต่คนที่ได้ kill ก็คือน้องแกร็กนะคะ นางก็พิมพ์มาว่าขอโทษค่ะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแก แล้วจังหวะนี้พวกเรากำลังจะเอาป้อมกันนะคะ โดยมีรอเรียวดักไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าเพนพุ่งเข้ามาค่ะ โอ้ยโดนใบค่ะกิ้งไม่ได้แป๊บนึงป้อมของเราก็หูตาไวมากเลยค่ะ ก็เลยกดดูรังเอาไว้นะคะเออซินดี้ก็เลยได้ยิงฟรีแบบสบายใจ แล้วเอาดีโรมี่ของซินดี้คือเล่นดีมากค่ะ เออนี่หาดักแล้วก็ดึงเข้ามาค่ะ ว้าวจูดเข้าไปบอกเลยว่าแซ่บแล้วตรงนั้นมีคิกซี่ลูกรัก GM นะคะกริ้งเข้าไปปากระดิ่งอัดหลังหนึ่งทีค่ะ แล้วก็ร่วงสิคะ อากาศข้างล่างเป็นยังไงบ้าง แล้วยีน่าคนนี้เหมือนชะนีเมายาคุมเลยอ่ะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะเออฉันก็เนี่ยคือแบบอยากจะโทรศัพท์ไปบอกกับแบบมาเอาอะไรคุณนะเนี่ยออกมาไกลบ้านไกลนามาดันเลนฉ่ำนะคะอาซินเดียยิงไปแล้วดูความนางจ่าย skill ดิ อะไรวะงงคืออันเนี้ยคือนางเล่นยีน่าไม่เป็นใช่ปะแล้วยีน่าก็มีความพยายามที่จะดันล่างอย่างมากๆนะคะซินดี้ก็เลยต้องไปหาปิดค่ะ แล้วนางอะอยู่ในพุ่มไงแต่ว่า fennik นางปรับมาใหม่ไงเปิด map ชำคือเดินไปใกล้ๆเนี่ยในพุ่มแบบพัมพามก็พุ่งออกมาซัดกับซินดี้ค่ะเออฟิกเฟิกโอ้โอ้ my god ยังค่ะ ความฮามันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะทุกคนอ่ะไปดูช็อตฮาของซินดี้กันบ้างคือซินดี้ไล่ตามฉี่มาใช่ปะนางก็เลยจะ flick แล้วดันเว้ยแต่ว่าดันไม่โดนไงอีนี่ก็กลิ้งเข้าไปแล้วก็ปาบูมแมลงนะคะไล่ขายไปโอ้ยจะตายแล้วว่าแต่เพนมาพอดีเซ็งแต่ว่าครั้งนี้แกไม่รอดแน่ กลิ้งตามเข้าไปแบบนี้เลยฟรึบแล้วก็ไล่ยิงค่ะยิง flick ตามเข้าไปแล้วก็ยิงอีก2แป๊ะโอเคร่วงแล้วก็เจอยีน่าเมายาคุมมาอีกแล้วค่ะยีน่าเห็นซินดี้ก็เลยว่าจะฟิปฟับฟบแฟบมาหาซินดี้ซินดี้ก็เลยกลิ้งแล้วก็ยิงยิงฟรีเนี่ยยีน่าค่าตัว60 บาทแล้วอะแล้วเพนก็พุ่งมาตบๆแล้วก็ไปแล้วฝั่งนู้นลงไป3พี่เพนของเราก็มีความพยายามที่จะกันบ้านมากๆนะคะ แต่ว่าจะตบรอเรียวรอเรียวกดแข็งสวนนี่ก็คว้างบูมแมลงไปนะคะโอเคค่ะเพนไม่ได้เล่นแกรกก็ชวนฉี่มาดื่มมา drink กันนะคะจริงเอออ้าวเออยีน่าก็หมุนม้วนออกมารำไทยเก๊กนะคะเอออาเออจบบ้านเถอะตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบจงเติมคำในช่องว่าง10คำ10คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ อันเนี้ยขออนุญาตพูดละกันนะคะ คือแบบอันเนี้ยคือ 17 ดาว rank con ถูกปะแล้วดูคะแนนสกอร์ยีน่าฝั่งตรงข้ามดิ090 เอาจริงคนโดนไม่ตลกคนในทีมเจอแบบนี้คือเอาจริงๆตลกไม่ออกนะในเกมนี้ก็จะเป็นเกม feel chill ๆนิวยอร์กนะเดี๋ยวไปดูเกมหน้ากันบ้างนะคะ ว่าเหมือนตกนรกแค่ไหนไปเลย let's go ในเกมนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งในเกมที่สู้ชีวิตมากๆนะคะ แล้วก็มีคนในเกมเปิดไมค์ด้วย เดี๋ยวซินดี้จะพยายามแทรกเสียงตัวเองเข้าไปเป็นบางช่วงนะคะ
อุตส่าห์จะเล่นฟลอเรนติโน
แล้วก็นี่เลยค่ะ rank con เล่นลิง roam oh my god
ได้ไหม ได้ไป
แล้วก็ rank ไทยตามสไตล์ค่ะ roam เราเป็นตัวล้วง carry เราเป็นตัวขาตาย
นี่ไอ้ที่นี่ก็ฟาร์มแรงอยู่นะ เล่นซิลดีวะ ไม่ได้จับซิลนานละ ขอลองฝีมือหน่อย ลูนคิ นี่ไหนเอ่ย ฝั่งนู้นก็โดนซิลกูมีขนตูดขึ้นอ่ะ
โอเคค่ะพี่ ถ้าพี่พูดแบบนี้ซินดี้ก็สบายใจ
ไปแล้วครับ2ตัว
แล้วฝั่งหนูเดินกันบ้ามากนะคะ โอ้โห มากันเต็มมากันฉ่ำหัวติด slow นะคะ พยายามเดินเข้าบ้านแต่ว่าบีแจนคือได้คาป้อมแถม carry เขาก็มาอีกสุดยอด
โอ้ยแบบนี้กลาง
very good
โดนกันหมดนะแบบนี้ โอ้ย ดิวเดินโคตรช้าเลยวะ
แล้วช็อตเนี้ยนาตยาคือใส่ combo มาสุดนะคะ เปิด ulti อีกเกาะเด้งอีกโอ้ย
มันมายิงก็อย่าไปยอม
ฉันก็พยายามที่จะเล่นกับนางอยู่นะ
ตาย
แต่ไม่ไหวอะนางแรงกว่า
ตายละไอ้นั่นละเอามัน บักยอนยิง มีซิลมันกากจังวะไอ้เนี่ย ตัวโคตรกระเลย เอา โอ้ย คนจะได้ไหมหนอ ไปไหมกล้ารอไหมดิ ป่ามันอีนั่นน่ะ อีแซนด์วิช สวยสวยสวย ระยะมันแรงจังวะไอ้เหี้ย คน
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
เฮ้ย
โหแล้วช็อตนี้คือบีแจนางเหนือนางหมามากเวอร์นะคะ
เหี้ย
ไม่ตายเซ็งความที่ว่าทีมเราตายกันเป็นผักเป็นปลานะคะ ฝั่งนู้นคือร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ทีมเราเงินตามมากเวอร์แต่ว่าพยายามดันดันทุลังกันไปแล้วกันนะคะเผื่อจะชนะพี่ซิลที่ประกาศสักดาตั้งแต่ตอนเลือกตัวนะคะ ว่าใครเจอก็ต้องขนตูดลุกตอนนี้พี่เขาเริ่มเอาจริงแล้วค่ะ แล้วช็อตนี้มูลาจะมาวิบวับวบแวบกับซินดี้ไงแต่ว่าซินดี้จะ flick เข้าไปดักเงานะคะ แล้วนางก็ flick หนีไปก็พยายามวิ่งให้ถึงระยะนะคะ แล้วกด ulti ระเบิดหัวไปเลยแล้วเด็กต้านางพยายามที่จะมาแจมไงแต่ว่าไม่สู้หรอกค่ะไปละค่ะบ๊ายบายแล้วเกมเนี้ยเพลงเนี้ยคือขึ้นมาในหัวเลยอะบทชีวิตแม่มันจะนักหนา ได้เวลาดูตลกหกฉากนะคะไบก็ flick เข้าไปค่ะ รับ ulti นาตยาเต็มๆขออนุญาตเปิดสกอร์เพิ่มอรรถรสนะคะ ถึงกับต้องยกนิ้วโป้งให้เลย very good แล้วช็อตนี้เด็กต้าจะงัดกับซินดี้ไงอานาก็เปิด ulti ไล่ตีซินดี้นะคะโอ้ยซินดี้ก็ต้องถอยก่อนนิดนึง ulti หมดแล้วหรอถ้าอย่างไงก็ลุมเลยสิคะระเบิดกี้ก็นั่นแหละค่ะความหวังความฝันนั้นไม่มีจริงค่ะ
ไป
เพื่อนเราตายหากันไปหมดแล้วแกถ้าอย่างงั้นก็ปล่อยแตกไปเลยแล้วกันนะคะครีครี <laughs> และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ defeat มาแบบ เดี๋ยวเจอซิลกูไปอ่ะขนตูดลุกแน่ ก็นี่เป็นหนึ่งในเกมที่ซินดี้เจอบ่อยมากในช่วงนี้นะคะของ solo rank ภาพบรรยากาศมันจะประมาณนี้เลยอ่ะแกคือยังไม่ทันได้เล่นยังไม่ทันได้ทำอะไรอ่ะฝั่งนู้นก็คือร่ำรวยได้เงินมาจากใครก็ไม่รู้นะคะเผลอแป๊บๆก็คือโอ้โห เงินตาม 5-6 พันงี้ ตายกันเป็นผักเป็นปลาเลยทีมเราก็คงเล่นแบบสบายใจ แล้วระบบเกม ROV นะคะอันเนี้ยเดี๋ยวลอง report แบบแกล้งๆอันไหนลอง report ลิงคนนี้นะคะ เป็นไม่ผิดกฎโอเคครับ อีกตัวหนึ่งโหลหนึ่งแล้วนะตามตำราซินดี้นะคะ อย่าไปเสียใจนาน อย่าไปมีอาการให้เขาเห็น แพ้ก็แค่เล่นใหม่นะคะ เพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจแต่ถ้าแพ้เยอะๆ แพ้รัวๆ แพ้แป๊บเดียวก็แพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่รู้จะพากอะไรจริงๆค่ะในตานี้ซินดี้เลือกที่จะเอา kahlii มาแก้เอลสูเนาะเปิดมาก็ได้ช็อตฮาเลยนะคะ เมื่อซินดี้กำลังไล่ตีอีกนิดอยู่เว้ยซึ่งมันเหลือเลือดขีดเดียวซินดี้จะ flick ไปแต่ว่านางอยู่ในพุ่มเลยไปตีเทนแทนแถมฉี่ก็มาสวนอีกโอเคเลิศ very good เฮ้ยแต่เอนโซป้าปะปะปักกระเป้าของเราก็เอาให้อยู่นะคะโอเค ถือว่าแลกกันตอนนี้ป่าของเราเขาจะมาเอา dark ไงพวกเราก็ต้องมาช่วยกันนะคะ โอ้ my god แก๊กดูดดังวิญญาณมากเวอร์แต่ว่ามันดูดไม่ได้กราดยิง ulti ไปเลยนะคะยิงเข้าไป ยิงขนาดนี้ต้องมีคนเจ็บต้องมีคนล้มบ้างแหละ อ้าวแต่ฉี่ได้ dark ซะงั้นน่ะอ่ะขึ้นมาช่วยไวโอแล้วจ้าเอ้ยกด ulti ยิงเข้าไปเอ้ยไอ้แก่ไม่รอดแน่เยงเยงเฮ้ยเดี๋ยวก็ดราม่าอีกให้เรียกว่าบักหำน้อย พอไปช่วยเติมบนเสร็จก็มาเติมแป้งที่เลนกลางค่ะ แต่ว่าเอ้ยเอลสูมาเอาอะไรอะเลือดก็เหลือแค่นี้ทำมาเป็นเปรี้ยวซ่านะคะ ยิงเข้าไปเลยค่ะยิงโดด ulti เด้งดึงไปนะคะ แต่ว่าไม่รอดเลยค่ะยิงเข้าไป Shut down แต่ขอโทษนะคะ 7 นาทีใครกดยอมแพ้คะสองคนเนี้ยแล้วไวโอเขาไปหัวร้อนอะไรใครมาคะเนี่ยฮะช่วงคำถามทายใจ คุณคิดว่าเมื่อกี้ใครเป็นคนกดยอมแพ้ จงตอบคำถามใน 3 2 1 แก๊ง 101 รวมตัวแล้วจ้าแกร็กก็ดึงเข้ามาดังหมับนะคะยิง ulti อัดหลังคนแก่ไปเลย โอ้ยแต่วงแดงๆแบบนี้พ่อใครมาครับนี่ โอ้ยสวัสดีครับผมผีว้ายช่วยไปอยู่แล้วจ้าโอ้ยน้อยฝากไว้ก่อนเถอะ ตอนตายก็ไม่มีอะไรทำนะคะ นั่งดูเพื่อนเล่นจากสวรรค์ค่ะเอาเรียบร้อยค่ะไวโอตัวแตก เอ้ยเหลือพี่ปลาปากกระเป้าตัวเดียวยังไงโอ้ฟันเรียวมาก็มาพอดีเอ๊ะเกมนี้มีเรียวมาด้วยเหรอครับนี่ยังไงฉีอยู่ในป้อมยังไงจะไงอ้าวรอดเฉย แล้วพี่ไวโอปากแซบของเราก็ล่วงลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้เหมือนเห็นเอลซูอยู่หลัดๆนะคะเดี๋ยวยิง ulti อัดเข้าไปเลยยิงแบบแกล้งๆยิงแบบยิงทิปนะคะ ยิงแบบสบายใจยังเหลือเศษ ulti อยู่นิดนึงนะอีกนิดยังไงยังไงโอเค double kill ขณะที่เคลียร์กลางแบบแกล้งๆนะคะ ฝั่งนู้นก็มากันไม่หยุดค่ะโว้ยฉันก็เข้าใจนะว่าฉันเป็นสาวฮอตแต่ว่าก็ช่วยอ่อนโยนกับฉันหน่อยได้ไหมคะคุณเพนแข็งเหรอยิงเข้าไปเลยค่ะยิง เม่มันสะใจอีช้อยนัก จากประสบการณ์ส่วนตัวในการลง solo rank ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าเวลาที่มีแกร็กอยู่ในทีมนะคะ รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยเพิ่มขึ้นรู้สึกอิ่มเอมใจมากเลยนะคะ เวลามีแกร็กอยู่ในทีมเนี่ยแล้วแกร็กก็คือมีความเป็นเลือดนักสู้ไม่อยู่แต่ซินดี้ไม่มี skill ไงแกร็กโอ้ยแล้วเพนมาเองโอ้ยต้องไปแล้วว่ะ oh my god นางเพนแกแล้วแกร็กคนนี้สมควรได้รวมโนหนึ่งนะคะ คือหาเล่นไม่หยุดอ่ะดึงเข้ามาค่ะแล้วก็ดูดซินดี้ก็ยิง ulti อยู่ข้างหลังฟรีๆเลยนะคะไอ้ยิงเข้าไป carry เราโดนโฟกัสนะคะสุขิตในวันที่ดื้อไปแล้วค่ะ แล้วช็อต dark 15 นะคะเออซินดี้ลองอัด ulti ไปแบบแกล้งๆนะคะเผื่อลัดได้ค่ะ แต่ว่าพี่เพนนางมาค่ะก็เลยมารับ ulti เต็มหน้าไปเลย แล้วเพื่อนๆเราก็เลยจะเคลม dark ตัวนี้กันนะคะซินดี้ก็เลยเปิด ulti หาไปเลยค่ะ ยิงเข้าไปค่ะไออยู่ตรงไหนนี่เอลซู late game เนี่ย cooldown ของ ulti กาลีนะคะ มาไวมากแบบยิงเกินกาตลาดนัดมากเวอร์แต่ว่าตอนนี้คือแกร็กดูดไม่หยุดแล้วโดนล้างไงส่วนใหญ่ไวโอที่โดนฉี่ฟิกดันนะคะ ก็เมาหมัดมากค่ะเออเลยโดนโซเดมาคอมตายไปแล้วทีนี้มา skill หมด oh my god help me วงแดงๆแบบนี้ oh my god อีเพนมาอีกแล้วแล้วมันตามซินดี้มานางก็เลี้ยวป้ายไปตบเอนโซแทนนะคะ แต่ว่าไม่ตายไง แล้วการหยิบกาลีมาแก้เอลสูนั้นต้องใช้งานได้จริงค่ะ ดูจากดาวอังคารก็รู้นะคะว่าหิวจัดค่ะ เออเอาเซ่พยายามจะหลบ ulti ซินดี้นะคะ แต่ซินดี้วางวงไว้ค่ะ แล้วก็แลกกันไปเลยหมดตีแบบนี้เห็นทีจะ easy game easy life แล้วสินะคะ เย้และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบโดนเพนโฟกัสทั้งเกมค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศใน solo rank ที่ซินดี้เจอในช่วงนี้นะคะ มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้แหละ นี่ก็พยายามสุดๆแล้วนะคะ ที่จะทำให้คลิปนี้ออกมาสนุกเนาะก็ขอคนละไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะคะซินดี้อาจจะพักคอนเทนต์ solo rank ไปสักพักหนึงก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับมาทำใหม่แน่นอน ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับดูรับชมกันนะ ใครที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่หากชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย